ทานกับแกงส้มค่ะชีวิตนี้ ว้าว แกงส้มนี่เดี๋ยวต้องทำคลิปใหม่นะคะ คลิปที่แล้วมันไม่ค่อย perfect นะคะ เห็นไหมคะ น้ำออกส้มเหลือง มันมีขมิ้นนะคะ มีเคล็ดลับ ดิฉันให้น้ำมันข้นๆ โดยการที่ว่าคุณต้องลวกผักขึ้นไว้ก่อน แล้วก็ ค่อยใส่ที่หลัง ไม่งั้นคุณจะน้ำมันจะหลงโจ้งอะค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่ว่าได้ปลา อันนี้ปลาดุกตาก ตาก ตากแดด แดดหนึ่งนะคะ แห้งผสมควรแล้วเราก็แช่น้ำส้มไว้สักพักหนึ่งให้มันคลาย กรณีที่เขาฉีด ดี ดี ที มาหรือยาฆ่าแมลงมาเนี่ย มันก็จะได้ล้างออกอะค่ะ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยก็เอาไปทอดเลย มันก็จะได้ความกรอบมากกว่า แต่เอาความสะอาดของเราเนี่ยก็ทำตามนี้นะคะ หลังจากที่ว่าเราล้างแล้วเนี่ย เราก็เอา ล้างหลายๆน้ำผ่านน้ำนะคะ แช่น้ำส้มแล้วก็ผ่านน้ำ แล้วเอาไปผึ่งไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า แดดแล้วเดี๋ยวแมงวันมันมาค่ะ ก็ล้างหลายๆน้ำนะคะ เนี่ยอันนี้น้ำเปล่าน้ำสองแล้วค่ะ อันนี้ก็ราดออกน้ำสามได้แล้วนะคะ โอเคเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อเขาขายก็คงไม่มาล้างอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปทอดกันค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำปลาดุกทอดฟูกรอบ ทำวิธีให้ดูแล้วนะคะ ล้างก็แช่น้ำส้ม สักสิบห้านาที แล้วก็ล้างหลายๆน้ำ แล้วก็ ใส่ตะแกรงให้แห้ง แช่ในตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแห้งและโอเค อันดับแรกคือเผากระทะให้ร้อนนะคะ ลำดับของเราคือกระทะร้อนน้ำมันร้อน แล้วปลาดุกฟูเนี่ยมันจะกระเด็นให้เตรียมโล่ไว้ค่ะ พอใส่ลงไปก็ปิดไว้ อันนี้หรี่ไฟลงนะคะ ช่วงใส่น้ำมันค่ะ ให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะน้ำมันปาล์มมัน ทนความร้อนมากกว่าน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ใครบอกทานน้ำมันปาล์มไม่ดีคือว่ามันนี่เราไม่ได้ทานเข้าไปนะคะ เราทอดเดี๋ยวให้สะเด็ดน้ำมัน ถ้าเกิดคุณใช้น้ำมันถั่วเหลืองทอดมันจะดำเพราะว่ามันไม่ทนความร้อนเท่ากับน้ำมันปาล์มนะคะ เอาละค่ะ น้ำมันฉุยๆเลยนะคะ อายเลยค่ะ กระทะใบนี้เป็นยี่สิบปีแล้วค่ะ แต่ว่ามันลื่นชอบค่ะ ถ้ากระทะร้อนน้ำมันร้อนมันจะไม่ติดนะคะ ก็เตรียมใส่ปลาดุกลงไป นี่นะคะ อย่าเพิ่งเร่งไฟนะคะ ถึงมันจะกระเด็น สองตัว สามตัว เราก็จะประทุมมันไว้อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันคุยกันนะคะ ในกระทะ ปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็นค่ะ แล้วก็ เอาไฟกลางนะคะ ทอดสักพักหนึ่ง พอหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะตักขึ้นให้เย็น แล้วก็ใส่ไฟร้อนนิดนึงเพื่อไล่น้ำมันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาละค่ะ ได้ยินเสียงแว่วมาแต่ไกลๆไหมคะ ปุ๊บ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  เวลาเปิดนะคะ เปิดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้มัน แง้มออกไป ออกจากตัวเราเห็นไหมคะ โอเค หลังจากทำความสะอาดน้ำมันแล้ว ให้อุ่นน้ำมันให้ควันขึ้น จะนำปลาไปทอดอีกครั้งที่สอง เพื่อเป็นการไล่น้ำมัน และเพิ่มความกรอบของปลา ให้อยู่นานด้วย หลังจากทำความสะอาดน้ำมันแล้ว ให้อุ่นน้ำมันให้ควันขึ้น จะนำปลาไปทอดอีกครั้งที่สอง เพื่อเป็นการไล่น้ำมัน และเพิ่มความกรอบของปลา ให้อยู่นานด้วย เสร็จแล้วนะคะ ปลาดุกทอด กรอบ นอกนุ่มในเนื้อหนา อย่างนี้เนี่ยประมาณสักแปดตัว ครึ่งโลประมาณราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไม่ได้นั่นนะคะ เออแปดตัวแปดสอง สิบหกก็ขายสิบห้าบาท อะไรทำนองนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทอดไฟกลางขณะหรี่ไฟฮะ น้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ คุณต้องมีโล่ป้องกันนะคะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรู้ทันโลก Senior ไฟว์ จี plus plus สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ